นี่ ดูสิ
อื้อฮือ
โอ้โฮควันดำเลย
โหมไหม้อย่างรุนแรงคุณผู้ชมคะ
ครับ
คือเป็นรถกระบะสีน้ำเงินเขาบรรทุกน้ำมันเก่ามาเต็มคันเลยคุณผู้ชมคะแล้วเพลิงก็ลุกไหม้อย่างรุนแรงจนวอดเสียหายทั้งคันแถมยังลุกลามไปอยู่ไปติดบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆคุณเห็นไหมอยู่ริมถนนนี่แหละ
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นไหม้เสียหายไปสี่คูหาคุณผู้ชมคะ
อืม
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองนครสวรรค์เลยช่วงเย็นของเมื่อวานเคราะห์ดีที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านค่ะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดับเพลิงนะคะจนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นเปลวเพลิงเนี่ยลุกไหม้มาจากด้านหลังของรถกระบะคันเกิดเหตุนี่แหละซึ่งติดคอกเหล็กแล้วก็มีสิ่งของบรรทุกมาเต็มคันมีผ้าใบปิดอีกทีหนึ่งเห็นผู้ชายคนขับเนี่ยอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีเปิดประตูรถลงมาได้วิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมคะไม่ได้ลงมาช่วยดับเพลิงนะแต่หนีไปเลยค่ะทิ้งรถเอาไว้แบบนั้นจนกระทั่งเปลวเพลิงมาลุกลามอย่างรวดเร็วไปติดสายสื่อสารจากนั้นลามเข้าไปติดอาคารบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆจนเสียหายไปเหมือนที่บอกคุณผู้ชมคะ
วิ่งวิ่งมาแล้วก็คลุมผ้าใบ คลุมผ้าใบมิดวิ่งวิ่งมาแล้วก็คลุมผ้าใบ คลุมผ้าใบมิดเลยเราไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรแต่ว่ามีคนขับที่แซงไปตะโกนบอกคนขับว่า รถไฟไหม้ แล้วก็เห็นว่าไฟลุกจากหลังรถ
อา
ผมก็เลยพยายามเอาสายยางไปฉีดแต่ตอนนั้นอ่ะพอคนขับเขารู้เขาวิ่งออกมา ฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านแบตเตอรี่เขามีถังดับเพลิงเขาก็เลยเอาถังดับเพลิงจะมาช่วยฉีด ก็เลยตะโกนถามคนขับที่วิ่งออกมาว่าขนอะไรมาเขาบอกว่าน้ำมัน แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคลุมผ้าใบอยู่พอรู้ว่าเป็นน้ำมันแล้วมันติดไฟ เต็มหลังกระบะแล้วพวกผมก็เลยต้องถอย พอถอยแล้วก็โทรหนึ่งเก้าเก้า ไม่ไม่ถึงห้านาทีรถก็มาถึงแต่คือ
นี่นะฮะรถดับเพลิงมากันหลายคันเลยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามจะฉีดน้ำสกัดเพลิงนะแต่ว่าหลายคนก็บอกถ้ามันมาแนวนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เคมีอ่ะในการดับอ่ะเพราะว่าถ้าน้ำสกัดเนี่ยมันจะได้แบบเท่าเท่าแบบน้อยมากอ่ะ
ค่ะ อืม มันมีน้ำมันเก่าด้วยไงคุณเอาไม่อยู่จริงๆคุณผู้ชมคะแม่แต่ว่าคนขับหนีใช่ไหม
นี่ ใช่ ครับ
ครับ
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
อืม
เออ
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะจากนั้นก็จะมีการขยายผลเพิ่มเติมด้วยว่าใครเป็นเจ้าของรถแหล่งที่มาของน้ำมันเก่าเนี่ยเอามาจากไหนเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ